ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพอหลวงรอเก้าทรงภาคเพียรอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานชาวไทยกว่า40ทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยน้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสาความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสาความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืนหากแม้นทำได้เมืองไทยเรายั่งยืน
ค่ะ ในโครงการโคกหนองนาที่แม่ลงทะเบียนไว้ลงอันนี้ไว้แม่มีความพึงพอใจปานใดค่ะในการเฮ็ดในการขุด
แม่คิดว่าเพิ่นก็เฮ็ดได้ดีนะลูก
ค่ะ แบ่งสัดส่วนตามรูปแบบที่เราวางไว้
แม่นค่ะ
ค่ะแล้วบัดนี้โคกของเรานี่แม่สิเอาไว้มุมใดของพื้นที่คะ
โคกนี่แม่สิเอาไว้ตรงต้นตาลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็รอบๆเนี่ยค่ะ รอบ
อันโคกนี่เราสิปลูกต้นไม้อิหยังไว้แหน่ค่ะแม่
ๆประเภทไม้สูงค่ะยางนาพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นไม้ยืนต้นไม้สูง
ตามคิวนี้เลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ นาของเราอยู่มุมใดคะ
นาอยู่ตรงเนี่ยค่ะ ตรงร่อง
มุมตรงนี้
หลังสระลูกนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วบัดนี้หม้องที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยจะเป็น
จะเป็นอยู่หม้อง
มุมสระทางโน้นค่ะลูกแรก
ค่ะ อ๋อค่ะ บัดนี้หนองเราก็อยู่นี่ คลองไส้ไก่ก็สิตามนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ตามแบบนี้ก็คือมันมีสองหนอง แล้วมีคลองไส้ไก่อ้อม แล้วก็มีโคกแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนลงโต
ค่ะ
แล้วแม่ก็มีความพึงพอใจอยู่เนาะ
แม่น
มีความพึงพอใจค่ะ
พอใจ
เพราะว่ามันก็ได้ตามแบบที่เราตกลงกันไว้